ขอบคุณค่ะแม่
สวยมาก
ค่ะแม่
<laughs>
ค่ะ
เลิศสุดปัง
เอาค่ะ ไปเลยนะงั้นนะ
พร้อมยังอ่ะ
ได้ค่ะ
พร้อมนะคะทุกคนช่างภาพพร้อมไหมคะ
วันนี้มาเชียร์พรฟ้านะคะนี
อุ้ยขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณทุกคนเลย
่ สวยออร่า
เราพร้อมแล้วกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นกับเราเนอะ
แล้วแต่ว่าเอาเรื่องนี้ให้น้อง
ค่ะ
เรื่องนั้นนะรู้อยู่แล้วนะ
แต่ว่าบอก
เรื่องอ๋อโอเคเรื่องชีวิตเราเนาะ
โอเคเดี๋ยวพวกพี่จะถามเอง
เออไม่ใช่เรา
ได้ค่ะได้ค่ะ
พร้อมยังไปนะ
พร้อมค่ะ
ฟ้าจ๋าเข้ามารอบ30 คนแล้วรู้สึกไงบ้างลูก
ถ้าตัวพรฟ้าเองก็ดีใจค่ะที่อย่างน้อยคือเราได้ second chance ในการที่จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็อย่างที่พรฟ้าบอกว่ากำลังใจของทุกคนนะทำให้พรฟ้ามีอยู่ได้ทุกวันนี้ แล้วก็เป็น power ที่พรฟ้าใช้ในการ on stage ทุกครั้งเลยค่ะ
ตอนที่ตัดสินใจประกวดนะคะความคาดหวังเราแบบมันสูงมาตั้งแต่ตอนแรกเลยไหมคะ ด้วยความที่เราก็มีประสบการณ์มาเยอะแล้วอะไร
ปี ค่ะ จะบอกว่าปีนี้อาจจะพลิกล็อกนิดนึงพรฟ้าไม่คาดหวังเลย
อืม
เพราะว่าในปี 2013 ปีที่พรฟ้าเกิดนะคะ ในบ้าน MUT พรฟ้าค่อนข้างคาดหวังว่าพรฟ้าจะเข้ารอบ แต่ว่าพรฟ้าไม่ได้เข้ารอบเลยค่ะ
เออ
พอไปประกวดเมืองนอก พรฟ้าก็คาดหวังอีกว่าตัวเองจะได้มงทำเพื่อประเทศในทั้งสองเวทีนะคะ แต่ครั้งนี้มาพรฟ้าไม่คาดหวังเลยค่ะทำอย่างเดียวคือทำเต็มที่ทำเพื่อทุกคน
เห็นก่อนหน้านี้เราว่าก็แบบว่าตัดสินใจว่า จะมาหรือไม่มาอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจมาในครั้งนี้
คือจะบอกว่าเป็นโอกาสจริงๆ ต้องขอบคุณ TPN ขอบคุณพี่ปุ้ยพี่นะที่ เขาให้โอกาสจริงๆกับเด็กคนหนึ่งที่ถ้าเอาจริงๆคือสังคมตราหน้าไปแล้วว่าเราผิด แต่ว่าเราเลือกที่จะยืนหยัดเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองแล้วพรฟ้าก็พิสูจน์ตัวเองมา5 ปี แล้วก็ขอบคุณโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้พรฟ้ารู้สึกว่าการสู้ครั้งนี้
แต่ว่า
อ๋อได้ค่ะ การสู้ของพรฟ้าครั้งนี้ไม่สูญเปล่า ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคผ่านโควิดมาได้ เราผ่านมันมาแล้วนะคะ เราอยากให้พลังตรงนี้เป็นพลังในการก้าวหน้าต่อไป เราเลยกลับมาเวทีนี้อีกครั้งนี่คือการเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบพรฟ้าตัดสิน
ครั้งนี้มันคุ้มไหมอ่ะ
ความรู้สึกแรกที่แบบรู้ว่าตัวเองเข้าสาม
ใจ อ้าวงี้เลย เฮ้ยอันนี้คือเลียวมากเลยนะ ปกติไม่เคยกินหน้าสื่อเลย
อ่า
ค่ะ
แต่ว่า
กับเรื่องอะไร
แล้วดีใจมากว่างั้นเถอะ
มันคุ้มมากเลยใช่ไหมพรฟ้า
ค่ะ
ที่เราก้าวออกมามันคุ้มมากเลย
มันคุ้มจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่า เอาจริงๆ คนคนหนึ่งที่จะกล้ามาเป็นบทเรียนให้คนอื่นได้อะจิตใจมันต้องเข้มแข็งแค่ไหน
อืม
แล้วก็พรฟ้าคิดว่ามันผ่านไปแล้วค่ะ แล้วพรฟ้าก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนจริงๆ
คือว่า
อดีตเรามันมีผลกับ กำลังใจหรือมีผลกับหัวจิตหัวใจเรายังไงบ้างมันมีความกังวลไหม
ที่จริงอะถ้ามองในมุมกลับ คนที่ผ่านปัญหามาได้ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของพรฟ้าที่จมปลักมา5 ปีนะคะ จะบอกว่ามันเป็นกำลังใจที่ให้พรฟ้ายืนตรงนี้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ยืนด้วยขาสองข้างที่ปักลงดินแบบว่าสู้ไม่ถอย
คิดว่าเวทีนี้เป็นเครื่องการันตีว่าความบริสุทธิ์ของตัวเราไหมพรฟ้า
ส่วนหนึ่งก็ด้วยค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยคือพรฟ้าได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ดีกว่าที่เราไม่กลับมาทำอะไรเลย
อืม ตอนนั้นมัน
คืออันนี้เป็น
ขอย้อนไปนิด
เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองใช่ไหมคะที่เรา
ตอนนั้นมันตอน
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเรามี
ออกมาในครั้งนี้
paper มาตลอดเรามีหลักฐานมาตลอดแต่เราไม่เคยออกมาพูดเพราะเรารู้ว่าตอนนั้นพี่ๆสื่อค่อนข้างสำคัญแล้วเราก็ให้เกียรติพี่ๆสื่อแต่ว่าสิ่งที่พรฟ้าทำก็คือแค่พิสูจน์ตัวเองค่ะ
อ่ะ หลักฐานที่เรา
วันนี้เหมือนเราได้พูดแล้วเป็นไงบ้างคะเหมือนได้แบบ
เหมือนยกภูเขาออกจากอกไหมตอนนี้
โอ้ยจะบอกว่าเหมือนแบบเอาโลกที่เคยทับตัวเราออกไปเลยแล้วเราก็ก้าวสู่โลกใบใหม่ที่เราจะสร้างความเข้มแข็งให้กับคนอื่นด้วย
พรพัฒน์หลักฐานที่เราพูดถึงมันคืออะไรที่เราแบบ
เอามายืนยันความ
กอดไว้
คือ
ที่
บริสุทธิ์ของตัวเอง
ตลอด
ยืนยันความบริสุทธิ์ของเราได้
ที่กอดไว้ตลอดคือเป็นหลักฐานเกี่ยวกับประวัติอาชญากรรมของตัวเองค่ะ
ที่ให้พี่ปุ้ยดู
ใช่ซึ่งทุกคนอ่ะจะเห็นภาพข่าวว่าพรฟ้ามีการ ถือแสดงว่าเรามีคดียาเสพติดแต่ความจริงแล้วนั่นคือแค่กระบวนการทางกฎหมายกระบวนหนึ่งซึ่งหลังจากที่เราผ่านครบถ้วนมาแล้วอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้ทำผิดนะแต่ว่ามันมีการรับความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวจากสังคม เลยเกิดการตราแบบนั้นดังนั้นก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันถ้าคุณถูกนินทาคุณยังเจ็บเลยคุณถูกว่ากล่าวลับหลังคุณยังเจ็บเลยคุณก็ต้องก้าวผ่านคำเหล่านั้นให้ได้ค่ะพิสูจน์ตัวเองเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะเป็นวันของคุณ
อืม เหตุการณ์นี้มันให้บทเรียนเราบ้างอะไรเราบ้างพรฟ้า
ไม่ประมาทในชีวิตค่ะมีสติมากๆแล้วรวมไปถึงการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยากทำอะไรทำแต่อะไรที่สุ่มเสี่ยงกับชีวิตตัวเองก็ต้องระมัดระวังที่สุดค่ะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดบทเรียนที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเหมือนพรฟ้าหรือเปล่าดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเอาพรฟ้าเป็นบทเรียนเหมือนกันว่าการคบเพื่อนผิด
แต่ก็ปฏิเสธ
อืม
การที่เข้าไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่เข้าไปอยู่ในที่อโคจรคุณไปได้นะแต่คุณต้องระวังตัว
อืม อืม อืม
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต่อให้เราไม่มีสารเสพติดในร่างกายแต่เราเอาตัวเองไปอยู่ในปาร์ตี้ยาแบบนั้นนะคะ
มันมีภาพผิด
ณจุดนั้น
มันก็กระทบกับภาพลักษณ์นางงามเหมือนกันนะคะพรฟ้า
ถามว่ากระทบไหมกระทบตรงที่เราเป็นวัยรุ่นแล้วเราไม่คาดคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเพราะความไม่คาดคิดมันคือความประมาทค่ะดังนั้นคือพรฟ้าเรียนรู้ตรงนี้แล้วแล้วพรฟ้าก็เลือกที่จะมาเป็นตัวอย่างให้กับสังคมมันคือการเอาจิตใจของที่เข้มแข็งของพรฟ้าเอาจริงๆมันคือเอามาเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้เลยว่าเอามาตีแผ่ให้ทุกคนได้รู้เลยว่าเฮ้ยชีวิตของเด็กคนนี้มันเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วถ้าทุกคนมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอะทำไมไม่ใช้ให้อย่างมีสติล่ะ
วันนี้เข้มแข็งมากน้อยแค่ไหนคะ
เข้มแข็งแค่ไหนคะพี่ๆ
ตอนนั้นมันย่ำแย่ขนาดไหนครับช่วง
พรฟ้าเข้มแข็งมาทุกวันนี้ได้ ปาดน้ำตามาแบบ3 ปีเต็มในการที่เกือบเป็นโรคซึมเศร้าเฉียด ประสบการณ์การฆ่าตัวตายดังนั้นคือวันนี้ไม่เศร้าอีกแล้วค่ะน้ำตาที่พรฟ้าเห็นในวันนี้น้ำตาที่เออในวันนี้คือน้ำตาของนักสู้ที่มันผ่านปัญหามาแล้ว
พรฟ้าตอนนั้นแรงกดดันขนาดถึงให้เราคิดฆ่าตัวตายเลยเหรอ
โอ้ยคุณมี่เพราะว่ามันโดนแบบตราหน้าจากสื่อเยอะมากโดนเข้าใจผิดจากสังคมเยอะมากโดยที่เราแบบไม่มีโอกาสได้มาแก้ตัวเลยด้วยซ้ำดังนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยชีวิตเราเฟลอะเราตั้งความหวัง แต่ว่าหลังจากที่ทำความเข้าใจกับตัวเองเรียนรู้กับความผิดพลาดยอมรับมันแก้ไขมันแล้ววันนี้พรฟ้าเลือกที่จะก้าวผ่านมันเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนค่ะ
อืม
กับคนที่เขายังติดภาพตรงนั้นอยู่เขายังไม่เข้าใจเรายังไม่ได้ให้โอกาสเราเราอยากจะพูดกับเขายังไงบ้างอะ
เอออย่าเข้าใจผิด อะไร
ถ้าคุณทำผิดคุณก็อยากได้โอกาสพรฟ้าทำผิดพลาดในชีวิตพรฟ้าก็อยากได้โอกาส ใจเขาใจเราค่ะ
หวังไหมคะการมาครั้งนี้
ถ้าพูดโอ๊ยจะบอกว่าไม่หวังก็ไม่ได้ แต่อย่างที่บอกว่าพรฟ้าคาดหวังไว้เลเวลนี้
อ่า
แต่จะทำให้เกินมากกว่าเลเวลที่พรฟ้าคาดหวังค่ะ
แต่แฟนๆนางงามคาดหวังว่าเราต้องมง
พรฟ้าว่าศักยภาพของพรฟ้ามันประจักษ์ทุกสายตานะคะ แต่ว่าในกระบวนการของการประกวดมันก็ต้องมีอะไรหลายอย่างที่พิจารณาแต่อย่างที่สูงที่สุด เราก็จะทำให้เต็มที่ในแบบที่เราทำได้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณแฟนนางงามหน่อยได้ไหมคะเพราะเขาเชียร์เราเยอะมาก
ขอบคุณแฟนนางงามหน่อยค่ะนิดนึง
จะบอกว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าพรฟ้ามายืนอยู่ตรงวันนี้ได้เพราะความรักจากพี่ๆจริงๆเพราะความรักจากแฟนนางงามจริงๆแล้วกำลังใจทุกกำลังใจพรฟ้ารับรู้พรฟ้าตอบทุกคอมเมนต์ด้วยตัวเองพรฟ้ามีเวลาพรฟ้าเข้าไปใน inbox IG ขอบคุณแรงมหาศาลที่ส่งมาให้ผมพรฟ้ามากๆแล้วพรฟ้าก็ ขอขอบคุณพี่ๆตรงนี้เลยนะคะว่าพรฟ้าจะทำให้เต็มที่ที่สุด ไม่ให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนค่ะ
ฟ้า